ไหว้วิญญาณศพกับรถพัง ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ที่บ้านจะมีรถปิ๊กอัพคันหนึ่ง ไว้ขับรับส่งผมไปโรงเรียนและใช้ในกิจการของครอบครัว ช่วงปีนั้นจำได้ว่าที่บ้านก็จะยุ่งๆในการทำธุรกิจ ช่วงนั้นคุณแม่ได้ออกไปทำธุระที่ต่างจังหวัดบ่อยครั้ง ถ้าเป็นวันหยุดก็จะอยู่ดูแลบ้านแทนท่าน มีวันหนึ่ง คุณแม่ต้องขับรถออกไปต่างจังหวัดแต่เช้า ท่านเล่าว่าการเดินทางตอนเช้าจะดูวุ่นวายหน่อย แต่วันนั้นการขับรถก็ดูราบรื่น ขับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดถนนใหญ่ ขณะขับรถผ่าน คุณแม่ก็จำได้ว่าเป็นบ้านคนรู้จัก เห็นมีรถจอดหน้าบ้านเยอะ และมีแต่คนชุดดำอยู่ด้านในมากมาย วันนั้นขณะคุณแม่ขับรถผ่านบ้านหลังนั้น จึงได้พูดอุทานขึ้นว่า บ้านคนรู้จักนี่นายายแก่เสียชีวิตแล้วเหรอ วันหลังถึงจะได้มาไหว้นะ วันนี้ไม่ว่างเลย คุณแม่พูดเสร็จพลางตาก็เหลือบเข้าไปมองบ้านงานศพนั้น ท่านก็ขับรถต่อไปเพื่อให้ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางให้ทันเวลา จนกระทั่งถึงจุดมุ่งหมายและทำธุระเสร็จอย่างเรียบร้อย ก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้าน ซึ่งการเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร จากที่ออกบ้านมาแต่เช้า ก็จวนจะพลบค่ำถึงจะได้เดินทางกลับ วันนั้นคุณแม่เล่าว่าขณะกำลังขับรถกลับบ้าน พอไปถึงบ้านงานศพของคนรู้จักนั่นเอง รถก็เกิดขัดข้องขึ้นมา และดับลงตรงกับหน้าบ้านงานศพนั้นพอดี คุณแม่ตกใจมาก แต่ค่อยๆประคองรถให้ไปจอดในที่ที่ปลอดภัย ซึ่งที่ที่ปลอดภัยที่สุดตอนพลบค่ำนั่นคือ บ้านงานศพของคนรู้จักนั่นเอง เมื่อจัดแจงเรื่องรถเสร็จแล้ว ต้องรอรถลากมาก็นานพอควร คุณแม่จึงใช้โอกาสนี้ได้เข้าไปจุดธูปหน้าโลงศพของคุณยายที่รู้จัก ท่านไม่นึกว่าจะได้มารวดเร็วเช่นนี้ เพราะถ้ารถไม่มาพังที่หน้าบ้านคุณยาย ก็คงไม่ได้มากราบศพทัน เพราะทางญาติญาติบอกว่าวันถัดไปก็จะทำพิธีเผาศพแล้ว จึงเป็นอันว่าได้มาไหว้ศพท่านทันพอดี วันนั้นจึงได้บอกกล่าวท่านว่าได้มาจุดธูปบอกกล่าวตามที่ตั้งใจไว้แล้วนะ ขอให้วิญญาณไปสู่สุคติ ซึ่งในวันนั้นเหตุการณ์ประหลาดจะว่าบังเอิญก็อาจจะใช่ จะว่าวิญญาณคุณยายคนรู้จักอยากให้มาจุดธูปไหว้หน้าศพท่าน ก็อาจจะใช่ เพราะหากขับรถผ่านหน้าบ้านท่านไปวันนั้น ก็อาจจะไม่ได้มาไหว้ท่าน เพราะทำพิธีเผาร่างท่านไปแล้ว หลังจากวันนั้นรถที่ขับไปก็เอาเข้าสู่ศูนย์ และซ่อมแซมกลับมาใช้ได้ดังเดิม แต่เรื่องราวอันน่าฉงนฉงวยของคุณแม่ในวันนั้น ก็ทำให้ได้เล่าสู่ลูกหลานฟัง เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจว่า สัญญากับใครไว้ก็ควรทำตาม